ไต้หวันลูกยาวๆนะครับ ยาวถ้ามันสมบูรณ์เนี่ยมันจะยาวยาวเป็นคืบเลยนะครับ เป็นคืบเลย ลูกเรียวยาว ไม่ป้อมนะครับ ไม่สั้น อันนี้เรียวยาว รสชาติก็จะหวาน วิตามินสูงมากนะครับ วิตามินสูงมาก หม่อนสายพันธุ์ไต้หวัน ทางสวนก็พยายามที่จะขยายสายพันธุ์ด้วยวิธีการต่างๆ มานานจนนะครับ ลองดูลองตอนนะครับ ตอน
สองเดือน
ตอน นะครับ ใช้ระยะเวลาในการตอนอยู่สองเดือน
แล้วก็เอามาชำ
อันนี้เอาลงชำอยู่หนึ่งอาทิตย์นะครับ รากเดินดีแล้ว
หนึ่งถึงสองอาทิตย์แล้วเนี่ย
นะครับ
นี่ราก
นะรากรากโผล่
รากโผล่แล้ว
นะครับ พร้อมลงปลูกแล้วนะครับต้นพันธุ์มันก็ทางสวนเรารับมาจากงานเกษตรนะครับ เกษตรของที่ทางมหาลัยขอนแก่นนะครับ จัดงานเกษตรทุกปีนะครับนะเขาบอกว่าหม่อนขยายพันธุ์ง่ายๆไม่ใช่นะครับ อันนี้ต้องต้องตอนก่อนนะ
เฉพาะพันธุ์นี้เนาะ
นะพันธุ์นี้เนี่ยที่เราเราลองดูคนเฒ่าคนแก่บอกว่าเอ้ยมันจะยากอะไร เราทำทำตามวิถีที่ได้ที่ได้รับทราบมาหลายวิธีแล้วจนมาเจอตัวนี้ ซึ่งสามารถทำได้นะครับ ก็ลองทำดูประมาณเกือบสิบ สิบกิ่งนะครับนะตอนกิ่งก็ได้ผลชัดเจนนะครับ พร้อมขยายพันธุ์ชัดเจนนะครับ ตัวนี้นะหม่อนไต้หวันนะครับ รสชาติดีวิตามินสูง สวัสดีครับ